เพาะคุณงามความดีให้เจริญงอกงามในจิตใจของเราได้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น การเห็นสมณะ ได้สร้างประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิตของผู้นั้นแล้ว ยัง ได้สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับพระศาสนาด้วย อย่างเช่น เมื่อพระสารีบุตร ได้ขณะที่ยังเป็น บรรพชิตนอกศาสนาอยู่นั้น ได้เพียรพยายามในการที่จะแสวงหา บุคคล ที่จะชี้ทางแห่งโมกขธรรมให้ พระสารีบุตรได้เพียงแต่เห็นสมณะท่านหนึ่ง ออกเดินบิณฑบาตด้วยความสงบระงับ กิริยาวาจาเรียบร้อย ยังศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ พระสารีบุตร โดยที่ท่านเกิดความรู้สึกว่า สมณะท่านนี้ดูมีความสงบ เรียบร้อย สะอาดกิริยา วาจา สะอาดท่าทาง เป็นเหตุให้เกิดความเลื่อมใส ในเบื้องต้น ครั้นเลื่อมใสแล้ว ก็เป็นเหตุแรงจูงใจทำให้ พระสารีบุตรนั้นได้เดินตาม สมณะท่านนั้นไป จนสุดสายทางแห่งบิณฑบาตแล้วเข้าไปนั่งใกล้ ครั้นนั่งใกล้แล้วได้ทำการอุปถาก ด้วยการดูแลจัดที่นั่งให้เตรียมน้ำฉันให้ ภายหลังการเสร็จภัตกิจของสมณะท่านนั้น พระสารีบุตรได้ถามว่า ท่านเป็นสมณะจำพวกไหน ใคร เป็นอาจารย์ของท่าน ท่านเลื่อมใส ศรัทธาใคร อาจารย์ของท่านสอนว่าอย่างไร โดยแค่เห็น สมณะอันเป็นทัศนานุตริยะดังกล่าวนี้ โดยการฟังธรรมแค่สั้นๆจากสมณะท่านนั้น ทำให้พระสารีบุตรได้เกิดดวงตาเห็นธรรมแจ่มแจ้ง ในสิ่งที่แสวงหามาตลอดชีวิต เป็นเหตุให้ท่านได้บวชในพระพุทธศาสนาครั้นบวชแล้ว ก็ทำให้ท่านได้เป็นหลักในการเผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเห็น สมณะที่เรียกว่าเป็นทัศนานุตริยะ การเห็นสมณะเป็นเหตุแห่งมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตนั้น มิใช่เฉพาะแต่เกิดขึ้นกับ บุคคลธรรมดาสามัญทั่วๆไปเท่านั้น แม้มงคลสูงสุดนี้ เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งกับสัตว์เดรัจฉาน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในคณะสงฆ์ ที่โคสตาราม พระสงฆ์ ทั้งสองจำพวก ฝ่ายหนึ่งเป็นพระธรรมกถึก ฝ่ายหนึ่งเป็นพระวินัยธร เกิดเหตุการณ์ต่างคนต่างปั้นแต่ง เรื่องราวขึ้นมา อาศัยเหตุปัจจัยเพียงเล็กน้อย เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน พระสงฆ์ในโคสิตารามซึ่งเคยงดงาม เกิดการแตกแยกแตกร้าวกันขึ้น โดยการปั้นแต่งคำพูดดังกล่าวนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพียรพยายามในการที่จะทำให้พระสงฆ์ ในโคสิตารามเกิดความสงบเรียบร้อย แต่ก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ลงโทษพระสงฆ์นั้น ด้วยการปลีกตนออกเพียงแต่พระองค์เดียว ไม่มีสมณะใดติดตามแม้กระทั่ง พุทธอุปถาก เช่นพระอานนท์ พระองค์เสด็จแต่เพียงผู้เดียวเข้าไปสู่ป่า ชื่อว่าป่าเรไร ในสถานที่แห่งนั้น มีพญาช้างตนหนึ่ง ได้เกิดความเบื่อหน่ายในโขงของตัวเอง เกิดความเบื่อหน่ายในโขงที่ มีการแข่งแย่งกันเรื่องอาหาร พญาช้างบางที โน้มกิ่งไม้ลงมา เป็นอาหารก็ถูกแย่ง ถูกยื้อ พญาช้างเกิดความเบื่อหน่ายในโขงจึงปลีกตัวออกมาสู่ป่าแห่งนั้นเช่นเดียวกัน พญาช้างปริเรยกะเห็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่ง ที่โคนต้นโพ เกิดความรู้สึกสงสารว่าสมณะท่านนี้ อยู่ป่าแต่เพียงผู้เดียว เกรงอันตรายจะเกิดขึ้น จากสัตว์ร้าย จากโจรผู้ร้าย จึงทำการอุปถัมภ์อุปถาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูแลรักษาเวรยามให้ หาอาหารจากป่า หาผลไม้จากป่ามาถวาย เมื่อคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตพญาช้าง ก็นำบิณฑบาตไปส่งพระเจ้าจนเข้าสู่ใกล้หมู่บ้าน พญาช้างปฏิบัติเช่นนี้อยู่ตลอดพรรษา จนเหตุการณ์ข้างฝ่ายโคสิตารามสงบลง แล้ว พระอานนท์เข้ามาเพื่อที่จะรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าสู่ พระนคร พญาช้าง ได้ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความรู้สึกอาลัย แม้จิตใจก็ไหวหวั่น ว่าการไปครั้งนี้จะเป็นการไป เป็นครั้งการเห็นพระพุทธเจ้าครั้งนี้ จะเป็นการเห็นครั้งสุดท้าย พญาช้างก็ไม่ลดละในการที่จะเดินตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้เห็นช้างปริเรยกะตามเช่นนี้ก็หยุด บอกว่า ปริเรยกะ การไปครั้งนี้ของเราเป็นการไปไม่กลับ ถัดจากนี้ไป เป็นสถานที่ ของหมู่คนเป็นอันมาก เป็นอันตรายสำหรับช้างป่าอย่างเธอ เธอจงกลับไปที่อยู่เถิด แล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จพุทธดำเนินต่อไป พญาช้างปริเรยกะก็ไม่ลดละในการที่จะติดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเข้าใกล้หมู่บ้านแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสเตือนปริเรยกะ อีกเป็นครั้งที่สอง แม้เช่นนั้น ช้างปาริเรยกะก็ไม่ลดละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าปาริเรยกะ เธอไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปถัดจากนี้ได้ จงหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะธรรมดาสถานที่ของมนุษย์นั้นเป็นอันตรายยิ่งสำหรับเธอ จงอย่าก้าวล่วงเขตนี้เข้าไป ปาริเรยกะ มององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอาลัยหา ความรู้สึกของช้างปาริยกะ มีความรู้สึกว่า ถ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับไปเช่นนี้ ตัวเองก็จะอุปถากพระเจ้าแม้ตลอดชีวิตก็จะสามารถทำได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จพุทธดำเนินต่อไป ช้างปริเรยกะได้มองทอดสายตาองค์ มององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลันน้ำตาก็พร่างพรูออกมาใช้งวงสอดเข้าไปในปากสะอื้นให้ ด้วยอาลัย ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นแล้ว เมื่อช้างปาริเรยกะ ได้เห็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลับสายตาไป ก็หทัยแตกตายอยู่ตรงนั้นด้วยความอาลัย ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทัศนานุตริยะได้เกิดขึ้นต่อช้างแม้เป็นช้างป่าด้วยการเห็น สมณะคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนี้ เมื่อแตกตายทำลายขันธ์ไปได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพุทธพยากรณ์ว่าด้วยเหตุแห่งการเห็นสมณะ คือเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตใจที่เลื่อมใสเช่นนี้ช้างปริรยกะในที่สุดแห่งชีวิตจะได้เกิดเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง นี่คืออานิสงส์แห่งการได้เห็นสมณะที่มีประโยชน์สูงสุดที่เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต เพราะฉะนั้น การเกิดขึ้น ในยุคสมัย การเป็นมนุษย์การเกิดเป็นมนุษย์ในยุคสมัยที่ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบสมณะ แล้วยังใจให้เลื่อมใสเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เมื่อเลื่อมใสแล้วได้เข้าไปนั่งใกล้ ครั้นเข้าไปนั่งใกล้แล้วได้ทำการอุปถากอุปถัมภ์ ได้ทำการ ถวายภัตตาหาร ได้ทำการฟังธรรม ได้ทำการรักษาศีล ได้ทำการเจริญภาวนาเป็นสิ่งสูงสุดเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต พระธรรมเทศนา ที่ว่าด้วยมงคลคาถา การเห็นสมณะเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต เห็นสมควรแก่เวลารัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยพลาเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมารวมกันเป็นกำลังที่สำคัญพันดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงประสบแต่จตุรพิธพรชัย คิดประสงค์จำนงหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ